สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง โรมฉะรัฐบาลอาชีพหลักหาเสียง อาชีพรองดูดสสอาชีพเสริมบริหารประเทศ แนะใช้เวลาที่เหลือบริหารงานให้ดี ไม่ใช่สัญญาจะทำอะไร ยันซักฟอกครั้งสุดท้าย ให้เหมือนเส้นด้ายที่คม วันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่รัฐสภา นายรังสิมันต์ โรม สสบัญชีรายชื่อ และโฆษกพรรคก้าวไกล กล่าวถึงการลงพื้นที่หาเสียงของพรรคก้าวไกลว่า พรรคยังคงเน้นการพบประชาชนแบบไปเดินตลาด ยังไม่ได้เน้นในเรื่องของการเปิดเวทีใหญ่ เนื่องจากเราเห็นว่าการเดินพบปะประชาชนเป็นการเริ่มต้นที่ดีกว่า และได้ความใกล้ชิด แต่อาจจะได้พบคนน้อยกว่า ส่วนการขึ้นเวทีจะได้พบประชาชนที่จำนวนมาก แต่ก็ต้องดูว่าสุดท้ายความใกล้ชิดจะเป็นอย่างไร อย่างไรก็ตามแคมเปญหาเสียงของพรรค การเดินสายทั่วประเทศ แน่นอนเราจะใช้เวลาทั้งหมดในการทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด คือข้อหนึ่ง งานสภาเราต้องทำหน้าที่ของเราต่อไป เพราะยังมีกฎหมายหลายฉบับโดยเฉพาะกฎหมายของพรรคก้าวไกลที่มีความจำเป็นจะต้องผลักดัน บางทีผมรู้สึกว่าถ้าคุณอยากสัญญากับประชาชนว่า หลังจากนี้จะผลักดันเรื่องนั้นเรื่องนี้ แต่วันนี้เราจะอยู่ในสภายังมีอำนาจอยู่ ฝ่ายค้านอาจจะไม่เยอะ แต่ก็ทำงานได้ ก็ต้องทำงานให้ดีที่สุด ให้ประชาชนเขาเห็นว่าคุณเข้าไป คุณรักษาสัญญา ไม่ตบัดสัตย์ ซึ่งพรรคก้าวไกลเราทำหน้าที่นั้น และนโยบายที่เป็นนโยบายเรือธงของพรรค เราพยายามทำให้มันสำเร็จ แน่นอนว่าเราไม่ใช่ปัจจัยชี้ขาด เพราะเรามีเสียงไม่มากอยู่ในสภา แต่เราพยายามทำให้เต็มที่ นายรังสิมันต์กล่าว นายรังสิมันต์กล่าวต่อว่า ข้อสอง เรื่องของการเลือกตั้ง ที่เราเคยชนะเลือกตั้ง เราต้องปกป้องให้ได้ ซึ่งเป็นวาระที่เราต้องทำให้บรรลุผล รวมไปถึงเขตอื่นๆที่เราต้องไปบุกเบิก ไปเจอประชาชนให้ได้มากที่สุด แล้วนำเสนอนโยบาย และข้อสาม สิ่งที่ต้องทำต่อคือนโยบาย สิ่งหนึ่งที่ตนเสียใจมากที่สุดคือวันนี้ การเมืองกลายเป็นเรื่องของการคุยกัน ผมขอวิจารณ์รัฐบาลนิดหนึ่งว่า รัฐบาลมีสามอาชีพ อาชีพหลักตอนนี้คือหาเสียง อาชีพรองคือดูดสส และอาชีพเสริมคือบริหารประเทศ เราไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้น เพราะสิ่งที่เราควรจะทำให้เกิดขึ้น ตอนนี้คือการคุยกันในเรื่องของนโยบาย และจะแก้ไขปัญหาของประเทศอย่างไร ถ้าคุณยังเป็นรัฐบาลอยู่ก็ควรใช้เวลาสุดท้าย บริหารให้มันดี ซึ่งคือสิ่งที่ควรจะเป็น แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงกันข้ามหมดเลย จึงเป็นความน่าเสียดาย อยากเชิญชวนทุกคนมาพูดคุยกัน ทำให้ประชาชนเห็นว่า ในสี่ปีข้างหน้าโจทย์ของประเทศคืออะไร แล้วเราจะแก้ไขปัญหาได้อย่างไร นายรังสิมันต์กล่าว เมื่อถามว่าพรรคก้าวไกลมีไปดูดสสบ้างหรือไม่ นายรังสิมันต์กล่าวว่าพรรคจะเอาอะไรไปดูด และเรื่องทรัพยากรอะไรอย่ามาคุยกับเรา แต่อยากเห็นประเทศไทยเปลี่ยนแปลงและเชื่อว่าการทำงานแบบพรรคก้าวไกลสร้างความเป็นไปได้ ตนคิดว่าเราคุยกันได้ แต่คนที่มีแนวความคิดแบบนี้ส่วนใหญ่ เป็นคนหน้าใหม่ อาจจะไม่มีประสบการณ์ทางการเมืองมากนัก ซึ่งเราก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ตั้งแต่พรรคอนาคตใหม่ที่มีคนไม่มีประสบการณ์ทางการเมือง ไม่เคยเป็นสส แล้วมาทำพรรคการเมือง ก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับการเมืองไทยได้ เมื่อถามถึงการลงพื้นที่ของพรรค มีกระแสตอบรับอย่างไร นายรังสิมันต์กล่าวว่า ล่าสุดตนไปที่ตำบลคูคต จังหวัดปทุมธานี ได้รับเสียงตอบรับจากประชาชนดีมาก มีการสอบถามเรื่องนโยบายพรรค รวมถึงคดีของตู้ห่าวว่าเป็นอย่างไร ตนก็ได้แต่บอกว่าให้รอดูวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์เป็นต้นไป น่าจะไม่เกินวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ เราคงจะได้มีอภิปรายไม่ไว้วางใจโดยไม่ลงมติ ในเรื่องสำคัญต่างๆหลายเรื่อง จึงแสดงให้เห็นว่าประชาชนติดตามและรอดู แต่ยืนยันว่าการทำหน้าที่ตรวจสอบของตนรอบนี้ เนื่องจากเป็นการอภิปรายครั้งสุดท้าย ผมมีความเชื่ออยู่ตลอดเวลาว่าชีวิตผมเหมือนแขวนอยู่บนเส้นด้าย ดังนั้น ขอให้เป็นเส้นด้ายที่คมหน่อยก็แล้วกัน ซึ่งไม่ได้หมายถึงคมต่อตัวผมเอง แต่หมายถึงคมต่อตัวคนอื่น ผมพยายามทำหน้าที่ให้มันดีที่สุด เพื่อที่จะทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลง ดังนั้นการอภิปรายรอบนี้มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด นายรังสิมันต์กล่าว ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ